อุ๊ยน่ารักปุ๊กปิ๊กน่ารักปุ๊กปุ๊กปึ๊กปุ๊กปิ๊ก
นี่ แล้ว ตัวเห็นตัวบ่นอยากได้ power bank จัดมาให้อีกแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงของแท้ของโกจดอก
เท่าไหร่นี่
power bank แบบพกพา ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมสามารถชาร์จ iPhone ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะแบตถึงจะหมดอะโคตรทนลองแกะดูเร็วๆ ตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวกับพัดลมโทโบที่เราเคยสั่งมา ถ้าท่านไหนติดตามจะรู้ว่าแบรนด์นี้คือดีมาก
ใช่ เออ
ตั้งแต่พัดลมและแบตเขาคือถึกทนนานและก็ชาร์จแป๊บเดียวเต็มเร็วมาก ตั้งแต่พัดลมและทุกวันนี้ก็ยังใช้เลยพัดลมโทโบของโกจดอแบรนด์นี้สุดจริง อันนี้ชื่นชอบเป็นความส่วนตัวนะ อันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นของใครนี่เขียนมาดู
อุ๊ยน่ารักปุ๊กปิ๊กน่ารักปุ๊กปุ๊กปึ๊กปุ๊กปิ๊ก
นี่ แล้ว นี่พกพาได้นี่
เราใช้ไงอะ
และที่สำคัญเดี๋ยวดูก่อน มีมอกมาตรฐานนะ ทุกตัวของโกจดอ
อุ๊ย มีหลายสีด้วย
ใช่อันนี้เขาสั่งสีดำ
ทำไมไม่เอาสีม่วงมา
อ่าเขาชอบสีดำไง
ตัวสั่งมาให้เขาไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาให้ตัวเดี๋ยวเขาชอบไง เออเขาชอบสีดำ ลองแกะใช้ดูนี่ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้
อันนี้ของ iPhone ไง
ไม่มันเป็นแบบอันนี้ไม่หล่นหาย
มัน อืม ใช่ นี่ อันนี้ก็เป็นของ Android Type C แล้วก็ของ
ชาร์จไง
iPhone พวก สิบห้า สิบหก อะไรอะที่เป็น Type C ไหนนี่พกพาง่ายเห็นไหม แสดงเปอร์เซ็นต์ชัดเจน นี่
อุ๊ยมันเบาด้วยนะแบบ
ไหนลองดู เออ น้ำหนักเบาจริงอะขนาดใส่กับโทรศัพท์แล้วยังเบาไหนลองถอนดูสิ
เออ
เฮ้ย เบาจริงแทบจะไม่รู้น้ำหนักเลยนี่
อุ๊ยพกพาง่ายด้วยนะแบบ
เบามาก อืม พกพาสะดวกเผื่อเดินทางไกล
ไม่ต้องแบบอันใหญ่
ใช่ ไปเที่ยวไปอะไรนี่ พกตัวนี้จบเลย นี่ ชาร์จ Android ก็ได้
ๆอ๋อ
ที่สำคัญถ้ามีโทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหม เราเอาตัวหนึ่งชาร์จไว้กับ
อ๋อ
iPhone เผื่อเรามี Android อยากชาร์จร่วมกันก็สามารถชาร์จได้
อ๋อ
และมันไม่ดึงไฟกันนะ ก็สามารถชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
อ่า
นี่แถมสายชาร์จให้ด้วย เผื่อท่านไหนสนใจเดี๋ยวพิกัดผมขึ้นมาให้ ของแท้ของดีมีมาตรฐานมอกต้องที่นี่เท่านั้นโกจดอกของแท้แน่นอน จัดไปครับผม
เอามาจะชาร์จอุ๊ยน่ารักปุ๊กปิ๊กน่ารักปุ๊กปุ๊กปึ๊กปุ๊กปิ๊ก
นี่ แล้ว ตัวเห็นตัวบ่นอยากได้ power bank จัดมาให้อีกแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงของแท้ของโกจดอก
เท่าไหร่นี่
power bank แบบพกพา ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมสามารถชาร์จ iPhone ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะแบตถึงจะหมดอะโคตรทนลองแกะดูเร็วๆ ตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวกับพัดลมโทโบที่เราเคยสั่งมา ถ้าท่านไหนติดตามจะรู้ว่าแบรนด์นี้คือดีมาก
ใช่ เออ
ตั้งแต่พัดลมและแบตเขาคือถึกทนนานและก็ชาร์จแป๊บเดียวเต็มเร็วมาก ตั้งแต่พัดลมและทุกวันนี้ก็ยังใช้เลยพัดลมโทโบของโกจดอแบรนด์นี้สุดจริง
อืม
อันนี้ชื่นชอบเป็นความส่วนตัวนะ อันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นของใครนี่เขียนมาดู
อุ๊ยน่ารักปุ๊กปิ๊กน่ารักปุ๊กปุ๊กปึ๊กปุ๊กปิ๊ก
นี่ แล้ว นี่พกพาได้นี่
เราใช้ไงอะ
และที่สำคัญเดี๋ยวดูก่อน มีมอกมาตรฐานนะ ทุกตัวของโกจดอ
อุ๊ย มีหลายสีด้วย
ใช่อันนี้เขาสั่งสีดำ
ทำไมไม่เอาสีม่วงมา
อ่าเขาชอบสีดำไง
ตัวสั่งมาให้เขาไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาให้ตัวเดี๋ยวเขาชอบไง เออเขาชอบสีดำ ลองแกะใช้ดูนี่ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และก็
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้
Android อันนี้ของ iPhone ไง
ไม่มันเป็นแบบอันนี้ไม่หล่นหาย
มัน อืม ใช่ นี่ อันนี้ก็เป็นของ Android Type C และก็ของ
ชาร์จไง
iPhone พวก สิบห้า สิบหก อะไรอะที่เป็น Type C ไหน นี่พกพาง่าย เห็นไหม แสดงเปอร์เซ็นต์ชัดเจน นี่
อุ๊ยมันเบาด้วยนะแบบ
ไหนลองดู เออ น้ำหนักเบาจริงอะขนาดใส่กับโทรศัพท์แล้วยังเบาไหนลองถอนดูสิ
เออ
เฮ้ย เบาจริงแทบจะไม่รู้น้ำหนักเลยนี่
อุ๊ยพกพาง่ายด้วยนะแบบ
เบามาก อืม พกพาสะดวกเผื่อเดินทางไกล
ไม่ต้องแบบอันใหญ่
ใช่ ไปเที่ยวไปอะไรนี่ พกตัวนี้จบเลย นี่ ชาร์จ Android ก็ได้
ๆอ๋อ
ที่สำคัญถ้ามีโทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหม เราเอาตัวหนึ่งชาร์จไว้กับ
อ๋อ
iPhone เผื่อเรามี Android อยากชาร์จร่วมกันก็สามารถชาร์จได้
อ๋อ
และมันไม่ดึงไฟกันนะ ก็สามารถชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
อ่าอ่า
นี่แถมสายชาร์จให้ด้วย เผื่อท่านไหนสนใจเดี๋ยวพิกัดผมขึ้นมาให้ ของแท้ของดีมีมาตรฐานมอกต้องที่นี่เท่านั้น โกจดอกของแท้แน่นอน จัดไปครับผม
อามาจะชาร์จ